สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ เย็นๆนะคะ ไม่แน่ใจว่า5 โมงหรือเปล่านะคะ ประมาณ5 โมง นะคะ มาหาเห็ดค่ะ นี่เลย ดอกแรกของวันนี้ หัวแข็งโป๊กเลยค่ะ เห็ดผึ้ง นะคะ เห็ดผึ้งค่ะ ใหญ่มาก ต้องขุดนะคะ ขาเขาเนี่ยไม่สามารถขึ้นตรงได้ค่ะเพื่อนๆ ขาเขางอนะคะ นี่ ขาเขาเกิดแบบงอ ติดแน่นเลยนะคะ แน่นมาก โอ้โห อลังการมาก ดูความใหญ่ของขามันซะก่อนค่ะเพื่อนๆ มี2ดอก ดอกเล็กที่พ่วงมา ฝ่อนะคะ นุ่มฝ่อแล้ว นี่ค่ะ เขาไม่โต สังเกต ขาวๆตรงนี้นะคะ นี่ก็คือโคนของเขา เชื้อเขาอยู่ตรงนี้ หมวกแข็งโป๊กเลยนะคะ ขาก็แข็ง หมวกก็แข็ง เราก็เฉือนออกนิดเดียวนะคะ ตรงผิวที่ขาที่เหลือก็ เอากลับบ้านนะคะ ดอกเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ เอาไก่เหนียวขึ้นมาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะ แกงไก่เหนียวใส่เห็ดนะคะ แกงไก่เหนียวใส่เห็ด เห็ดผึ้งดอกนี้นะคะ แล้วก็ เห็ดที่ได้มาก่อนหน้านี้เนาะ ทั้งเมื่อวานแล้วก็เมื่อวันซืนนะคะ ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่นะคะ รอเมนูเย็นนี้ นี่ค่ะ อลังการมาก เห็ดดอกนี้ไม่ธรรมดา ลงหลุมไป เชื้อ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งดอกแรกของวันนี้ เย็นวันเสาร์ ใต้หมวกสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอย ขาก็แน่นนะคะ หมวกก็แน่น แน่นเอียดแข็งโป๊กเลย ตะลุยหากันต่อเลย เดินไปเดินมาเจอดอกนี้ค่ะ น่าสนใจมากเลย ดอกนี้ เจอบ่อยมากในตำราเห็ด นะคะ คิดว่าเป็นไปได้ว่าเป็นเห็ดผึ้งทรายดอกเนี้ย นี่นะคะ คิดว่าเป็นเห็ดผึ้งทราย เพราะว่าหมวกเขาน่ะ เหมือนเดี๋ยวขอดมนะคะ เก็บกลับนะคะ กลับไปชิมที่บ้าน แต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์เห็ดผึ้งทรายเนี่ยสูงเลยแหละ เฮ้ย เดินไปเดินมาเจอเหลือง ป่านี้ไม่เคยเดินมาก่อนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรก ที่มาเดิน ทุกทีก็จะขับรถผ่าน อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามัน เป็นป่าที่ไม่มีการขึ้นเนิน ส่วนมากเห็ดก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้าป่าที่ไม่มีเนินเนี่ย เห็ดจะชอบบริเวณที่เป็นเนิน ลงเนินหรือขึ้นเนินเนี่ยเห็ดชอบขึ้น เห็ดก็ยังชุ่มเหมือนเดิม ทิ้งไว้ดอกหนึ่งนะคะ เป็นเชื้อ เห็ดขาวค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บมาดูนะ ว่าแบบมีหนามหรือไม่มีหนาม อุ้ยขาขาดมาเลยอะขาลึก แบบมีหนามนะคะ Taggsvamp ยังอ่อนอยู่ หนามก็จะสั้น เพื่อนๆบางคนสงสัยทำไมเรียกเห็ดหนาม เพราะว่า คำว่าหนามเนี่ย ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า tagg นะคะ แล้วก็เห็ดตัวนี้ในภาษาสวีเดนมีชื่อว่า taggsvamp แปลตรงๆเลยก็คือเห็ดหนามนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของคำว่าเห็ดหนาม Taggsvamp โคตรเห็ดผึ้งขาลายค่ะ Tegelsopp ผึ้งสีอิฐ นี่ค่ะ โดนกินซะแหว่งเลย แก่แล้วนะคะ ไม่เอาดอกนี้ ชมความงามเฉยๆ คิดว่าเป็นเห็ดหน้าแหล่นะ กลัวทากฝังใจ โอ้โห นี่ โอ้ มีจริงด้วย นี่ค่ะ คุณทาก เห็ดหน้าแหล่ ดอกนี้ สีนี้นี่ ไม่แน่ใจว่าเคยเก็บหรือเปล่า เก็บไปชิมที่บ้าน หรือว่าจะชิมเลย ชิมเลยก็ได้ ถ้า เผ็ดก็จะได้ไม่เอากลับ ไม่เผ็ดค่ะ มันๆเหมือนเคี้ยวถั่ว สีออกเขียวปนน้ำตาล นะคะ เขียวๆน้ำตาลน้ำตาล อิดอิด ก้ำกึ่ง <laughs> เอาค่ะ เอาดอกนี้ ไม่เผ็ดเลยนะคะ มันมากเลยเหมือนเคี้ยวถั่ว เจอเหลือง ใกล้ๆตะกร้านะคะ แล้วก็มาจนถึงตรงนี้เลยค่ะ นี่ ไม่ถี่มากนะคะ แต่ว่าก็มีเรื่อยๆ เลือกเก็บดอกใหญ่ นะคะ นี่ค่ะ ดอกพี่ ดอกน้องยังอยู่นะคะ นี่ ก็ให้น้องอยู่ตรงนี้โตต่อไป ได้แล้วหนึ่งดอกขาอย่างอ้วนเลย ดอกต่อไป ดอกต่อไปนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกงามๆดูไซส์ขาซะก่อน ขาอ้วนมาก แล้วก็อันนี้อีก นี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้โห ติดแน่นเลย ติดแน่นเลย นี่ค่ะ โอ้ขาสะอาดอะ สะอาดมากเลย ลงไป นี่ค่ะ มุมนี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ต่อเลย โอ้โห ติดแน่นมากเลย ใช้กรรไกรเอา นี่อีก นี่ออกมาแล้ว นี่ต่อไปกลุ่มใหญ่เลย ดอกเล็กๆเต็มเลยนะคะ ยังไม่เอา เนี่ยไซส์นี้โอเค ไซส์นี้เก็บได้แล้ว เมื่อกี้เดินผ่านมา เท่านิ้วก้อยเต็มเลย ยังไม่เอา ยุงเริ่มมา สะอาด โหเหลืองรุ่นนี้ ขาแต่ละขานี่ไม่ธรรมดา อ้วนมาก นี่ค่ะว้ายทากทากทาก เอ้ย โอ้ยตกใจหมดคุณทากเอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะอัปเดตตะกร้านิดนึง อัปเดตตะกร้านิดนึง นี่ค่ะ อุ้ย เหลือง แล้วก็ ผึ้งแล้วก็หน้าแลแล้วก็เห็ดน้ำแล้วก็มีอยู่ดอกนึงที่ว่าสงสัยว่าจะเป็นผึ้งทรายนะคะ เราจะเอาไปศึกษาต่อที่บ้านเนาะ เอาดอกใหญ่สุดมานะคะ นี่ ดอกใหญ่สุดติดกันสองดอกค่ะ นี่นะคะเอา แล้วเราก็จะเอา สองดอกใหญ่สุดตรงนี้ด้วยค่ะ ติดกัน มาแบบติดกันรุ่นนี้ แฝดสองคู่ค่ะเนี่ย แล้วก็เอาดอกนี้มาด้วย โดดๆหนึ่งดอก นี่ค่ะ ตัดขาเลย เดี๋ยวเราจะเก็บผักอีตู่ไปใส่แกงนะคะ แกงไก่เหนียวใส่เห็ดและอะไร ใส่ไก่ <laughs> แกงลาวไก่เหนียวใส่เห็ด ปีนี้ผักอีตู่ไม่ค่อยสวยเลย ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ ถ้าใจสันนิษฐานสาเหตุก็คือเมื่อช่วงต้นฤดูอะ เอาเขาออกมาที่บ้านปลูกผักเร็วเกินนะคะ เขาก็เลยแคระแกรนไม่โต ใจร้อนนะคะ เรื่องของเรื่อง ใจร้อนอยากจะออกมา ปลูกที่บ้านปลูกผักเต็มทีก็เลยขนออกมานะคะ แต่ก็มีพอได้กินอยู่ค่ะ อย่างที่เห็น เดี๋ยวเราจะเก็บบวบด้วยนะคะ บวบแก่แล้ว เริ่มแก่นะคะ สังเกตจากไซส์เนี่ยต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวแก่แน่นอน ถ้าแก่จะไม่อร่อย นี่ โอ้ย บวบฝรั่ง รสชาติเหมือนบวบนะคะ แต่ว่า รูปร่างหน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนบวบไทยสักเท่าไหร่ จะออกไปทางแตง นี่แน่ อันนี้ก็คือ โตเต็มที่นะคะ ก็คือถ้าโตกว่านี้ก็จะแก่ นี่ก็มีเยอะแยะเลย นี่อีก ยังไม่เก็บค่ะ ยังไม่เก็บ ลูกนี้ยัง นู่นก็มีอ่ะ นู่นอีก ยังค่ะ ยัง เดี๋ยวมีฟักทองจะอวด นี่ค่ะ ลูกหนึ่ง ลูกเดียวจริงๆ มาดูบวบฝั่งนี้ด้วยค่ะ นี่ ลูกนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ พรุ่งนี้อาจจะต้องมาเก็บอีก 2-3 ลูก นี่ค่ะ เราจะเอาไอ้นี่ยอดฟักทองนะคะ เอาไปใส่แกง เพราะว่าเขา ออกลูกไม่ทันกินแล้วนะคะ ถ้าช่วงนี้ คือถ้าติดช่วงนี้เนี่ย หนักจนล้ม ถ้าติดช่วงนี้ ก็ลูกอ่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้กินอยู่ แต่ว่า ถ้าจะให้ลูกเขาแก่หรือสุกนี่ก็คงจะ ไม่ทัน ลูกนี้อาจจะทันอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ เหลืองเต็มเลย ไม่ติดค่ะ ถ้าเป็นเหลืองๆเนี่ยไม่ติด ตรงนู้นอีกอะ เราจะพาเห็ดดอกนี้ดูนะคะ หน้าตาของเขาเหมือนผึ้งทรายนะคะ เมื่อกี้เขาไปหาข้อมูลละ มีสีเหลืองออกน้ำตาล แล้วก็ใต้หมวกก็มีฟองน้ำ แล้วก็เวลาที่ เห็ดเป็นแผลนะคะ ก็คืออาจจะผ่าหรือจะเด็ดหรือจะอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกแนวสีน้ำเงิน นี่ค่ะ ผ่าปุ๊บก็เห็นเลยว่าเป็น สีน้ำเงินทันทีเลยนะคะ ซึ่งก็ตรงหมดทุกอย่าง ขาก็มีสีเดียวกับเนื้อเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เหลืองนะคะ เหลืองน้ำตาล สรุปก็คือผึ้งทรายนะคะ แล้วก็เวลาที่ดมเนี่ย ก็จะมี กลิ่นคือออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ อ่อนๆนะคะ รสชาติก็หวานๆนะคะ ไก่เหนียวหั่นแล้วก็ต้มมาได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เครื่องนะคะ เครื่องปรุง เราก็จะเริ่มจากพริกกับหอมแดงคั่วนะคะ เอ้ย คั่วแบบตำโขลกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้นะคะ กดลงไป ปิดฝานะคะ ต้มต่อ ตั้งเวลาไว้สัก 30 นาทีเนาะ ในจานนี้เราจะใส่นะคะ ในแกง ไก่นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดหน้าแลจากเมื่อวานนะคะ ดอกเดียวโดดๆ ขากับหัวก็หลุดออกจากกันเรียบร้อย ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเห็ดเหลืองนะคะ เป็นเห็ดเหลืองจากเมื่อวันซืนนะคะ ที่ได้เยอะๆนะคะ นี่ แค่นี้พอนะคะ เห็ดที่เราจะใส่ในแกงไก่ ที่เหลือเราจะใส่รวมนะคะ ใส่รวมไปกับ ลืมไปเห็ดนึง นี่ เห็ดน้ำ Taggsvamp เอาไปด้วย ซูกินี่ที่เก็บมานะคะ เราจะห่อไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า นี่ที่เก็บเมื่อวันก่อนนะคะ อีกลูกนึงเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราใช้ลูกเก่าก่อนนะคะ ลูกใหม่ก็ เก็บไว้ก่อน หมด
Jag ser ut som jag hade shorts på mig.
วะ
Det såg ut som jag hade shorts på mig.
<laughs>
Jag ser
เราจะใส่ปลาร้านะคะ แล้วเราก็จะหั่นเห็ดใส่ Titta älskling. Titta vad fin! สวยมากเลย ไม่มีร่องรอยการกินของหนอนเลยนะคะ โอ้ย ค่อยโล่งหูหน่อย เมื่อกี้คุณพอทิกทอดเนื้อ ไม่มีร่องรอยการกินของหนอนเลยค่ะ เห็ดผึ้งดอกนี้ สมบูรณ์ 100%
Jag måste också.
Det är bara ätaนะ Behöver inte vänta på mig. ของคุณพอทิกทอดเนื้อสันใน ไม่ใช่สันในเขาเรียกว่าอันเตรโค อันเตรโคนะคะ แล้วก็ใส่ยอดฟักทองก่อนเนาะ เดี๋ยวพอยอดฟักทองยุบก็ใส่แมงลักนะคะ ใบแมงลัก หรือผักอีตู่ เสร็จแล้วก็เป็นอันว่าปิดไฟ รับประทานได้นะคะ ทีนี้ก็ยอดแมงลัก ใบแมงลัก ผักอีตู่แซ่บแซ่บแซ่บสุดๆ และนี่ก็คือแกงไก่เหนียวใส่เห็ดนะคะ แกงลาวนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย มื้อเย็นวันเสาร์ค่ะ อีก 20 นาทีจะ3 ทุ่ม ตัวนี้ผึ้งทราย สุกและสีมืดเลยค่ะเพื่อน กรุบกรอบ อร่อยค่ะ ผึ้งทราย